สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับ คลิปในวันนี้หัวข้อคลิปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความรักนะครับ ความรัก แล้วก็เลือกพลังงานเลือกไพ่2กองนะครับผมกองที่1และกองที่2กองที่1และกองที่2โอเค แล้วก็ลองมาเริ่มเลยสำหรับ Pick a Deck ครั้งแรกนะครับ หัวข้อเกี่ยวกับความรัก เนื้อคู่ของคุณที่จะพบเจอ นะครับ โอเค ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตา ขออนุญาตเปิดดวงชะตานะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดลใจให้เราเข้าใจความหมายของไพ่ตรงตามที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสาร ขออนุญาตเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปนะครับ เจ้าของ กองที่1นะครับ เจ้าของพลังงานไพ่กองที่1พลังงาน The Magician The Magician เจ้าของคลิป เจ้าของพลังงาน เจ้าของพลังงานไพ่กองที่1เป็นคนเก่ง มีญาณหยั่งรู้ มีความสามารถ หลายอย่างหลายด้าน จะทำอะไรก็สำเร็จ คิดจะทำการใดก็สำเร็จ King of Cup ผู้ที่สำเร็จ ผู้ที่พอใจ พอใจในความรู้สึก คือความภาคภูมิใจในตัวเอง หมายถึงพลังงานเจ้าของคลิปกองที่1 เจ้าของไพ่กองที่1 เจ้า เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความภาคภูมิใจในตัวเอง The Lover โอ้ทำคลิปความรักไพ่ความรักขึ้นนะครับ The Lover อ๋อเป็นคนเจ้าเสน่ห์ด้วยเนาะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์เนื้อหอมเลยแหละ มีแต่คนรุม ผมขออนุญาตใช้คำนี้ The Hierophant เป็นครูบาอาจารย์ นอกจากเป็นคนเก่งแล้วยังแบ่งปันด้วย หมายถึงว่าเป็นคนชอบแชร์ความรู้ชอบสอน สอนคนอื่นได้ สอนมีลูกศิษย์ลูกหา โอ้เจ้าของพลังไพ่กองที่1คือคุณเป็นคนครบอะครับ เป็นคนครบเครื่องเนาะ เก่งด้วย มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มี รูปที่ดึงดูด มีความเอื้อเฟื้อความใจดี มีบารมี อ๋อ หนึ่ง เหรียญ หนึ่งเหรียญ อาจจะเป็น วัยกำลังสร้างรากฐานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างรากฐานสร้างความมั่งคั่งสร้างความมั่นคง หรืออาจจะกำลังเริ่มที่จะทำงานใหม่เริ่มที่จะสร้าง ทางใหม่ หนทางใหม่ โอเค สำหรับเจ้าของ สำหรับกองที่หนึ่งคือเป็นคนครบนะครับเป็นคนพร้อมแล้วนะฮะแล้วเนื้อคู่ของคุณนั้น จะเป็นอย่างไร จะเป็นคนแบบไหน เนื้อคู่ของคุณ The World ว้าว เขาก็ครบเหมือนกัน The World The World ผู้ที่ อยู่เหนือโลกใบนี้หมายถึงว่า ใดๆในโลกนี้เขาก็สำเร็จเขาก็ได้มาทั้งหมด ไม่แพ้เหมือนกัน คุณเป็นคนเก่งแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ มีมาก มากเหลือ The Hermit ผู้ตื่นรู้ ผู้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณผู้ที่ มีเซนส์ผู้ที่รู้จักตัวเองเป็นอย่างดีหมายถึงว่า เป็นคนที่ปกติเป็นคนรักสันโดษ อาจจะเก็บตัวเข้าถึงยากแต่ แล้วก็เป็นคนฉลาด Knight of Swords ผู้ที่จัดการกับปัญหาจัดการกับอุปสรรค เขาจะเป็นคนที่มาคอยช่วยเหลือแก้ไขอุปสรรค ให้กับคุณแก้ไขปัญหาใดๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณต้องเป็นเพื่อนที่ เป็นคนที่ช่วย แก้ไขปัญหาให้กับคุณได้มีความรอบรู้มีความกว้างขวาง support เป็นอย่างดีเพราะว่าเขารู้จักตัวเองแล้วก็รู้จักโลกรู้จัก เขาเก่งทั้งเรื่องของคนทั้งโลกและทางฝั่งวิญญาณ แก้ไขปัญหาให้คุณได้หมด เทน แก้ไขให้ได้หมดจริงๆไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะหนักแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดปัญหาใหญ่ระดับ10ปัญหาแบบ แค่ไหนก็จัดการได้หมดแก้ได้หมด The Judgment เป็นคนที่ The Awakening เป็นแน่นอนแหละ พลังงานเป็นคนที่ คือเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนตื่นรู้ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนรู้จักโลก รู้จักคน แก้ไขปัญหาได้หมด เป็นผู้ที่ จักกะเมน เหมือนเป็นมาจาก เป็นเนื้อคู่ที่มาจาก เขาเรียกว่าอะไร เนื้อคู่ที่สัญญากันไว้ที่ ผูกพันกันมา เหมือนถูกส่งมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เหมือนเขา มาเพื่อช่วยคุณ เพื่อให้คุณเข้าสู่เส้นทาง สายจิตวิญญาณ กับการ รู้จักตัวตนภายใน และคอยช่วยเหลือปัญหา แก้ไขปัญหาให้กับคุณทั้งโลก นะฮะ พลังงานดีมากเลย หมายถึง คุณเก่ง คุณก็เป็นคนเก่ง เขาก็เป็นคนพร้อม พร้อมทั้งคู่นะ ขออนุญาต ถ้าเจอกันแล้วจะเป็นอย่างไร สมมุติว่าถ้าเจอพบเจอกันแล้ว ถ้าได้เจอกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับกองที่1 Knight of Cups เป็นอารมณ์ที่ ชัดเจน ชัดเจน เมื่อเจอกันจะเป็นรักที่ชัดเจน ไม่คลุมเครือก็คือเจอกันแล้วก็คลิกกันเลย คลิกกันเลย ไม่ต้องรอนาน ไม่ต้องใช้เวลา ไม่ต้องใช้อะไรเลย คือเมื่อเจอกันจะรู้เลยอะครับ ว่ามาเพื่อกัน เพื่อการนี้ สี่ไม้เท้า โอ้โห คือ คอมมิตเมนต์ <laughs> คือเจอกันก็แต่งเลยอะแบบแต่งเลย แต่งเลยอะไรอย่างเงี้ย เจอกันแล้วแต่งเลยอะเพราะว่าเป็นการสร้างรากฐานมั่นคงทางการงาน ก็เสาสี่เสา ก็คือพร้อมจะสร้างบ้าน พร้อมจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเลย หลังจากที่ได้เจอกัน จะง่าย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 มากเลยเหรอ moving on ใช่ ยืนยันพลังงานครับ moving on ก็คือเดินหน้าไป เดินหน้าเลย เดินหน้าเต็มกำลังไม่ลังเล หลังจากที่ได้เจอกัน โอ้โห สามถ้วย มีงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง งานสามถ้วย สามดาบ หกดาบ moving on อ๋อ หกดาบ เอาใหม่ สามถ้วยงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง เดินหน้าเต็มกำลัง เดินหน้าจัดงานเลี้ยงกับ การงานที่มั่นคง สร้างรากฐานของครอบครัว เป็นคนที่เติมเต็มกับความรู้สึกของคุณ ชัดเจน พร้อม คุณก็พร้อม เขาก็พร้อม เดินหน้าเต็มกำลัง ก็คือเหมือนจะง่ายมากเลยสำหรับความรักของเจ้าของ ไพ่กองที่หนึ่ง คือเจอกันแล้วรักเลย ชอบเลย ถูกใจเลย แล้วคุยกันเข้าใจ ปัญหาอะไรใดๆของคุณนั้น เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้หมด แก้ไขได้หมด มาเป็นคนที่ นำพาคุณไปในทางที่ดีด้วย หมายถึงว่า นำพาไปสู่เส้นทางที่ดี The Judgment ครับ The Hierophant คุณก็พร้อมจะเรียนและศึกษา โอ้โห ขออนุญาตเปิดไพ่ Oracle Spirit Animal Light with Case you are able see light ใช้ประสบการณ์ อดีตเพื่อที่จะบอกกับหัวใจของคุณ และรัก ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ หมายถึงว่าเจ้าของไพ่อาจจะประสบพบเจอกับรักที่ ไม่ค่อยดีในอดีต นะฮะ ให้เรียนรู้จากอดีตและ มั่นคง stand tall มั่นคง มั่นคงกับตัวเองว่าถ้าเรา มั่นคงให้มั่นใจตัวเองว่าคุณนั้นเจ้าของไพ่สำหรับกองที่หนึ่งคุณนั้นเหมาะสมและคู่ควรกับความรักดีๆนะครับแบ็กจากัว เดินใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและ ชื่นชม พลังของคุณนั้นมากกว่าโลกใบนี้ โฟกัส อะไร ที่เป็นความจริงสำหรับคุณอะไรที่คุณต้องการจริงๆสนใจแต่สิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ คุณสามารถสร้างฝันของคุณได้เองนะครับ มั่นใจว่าคุณนั้นเหมาะสมคู่ควรกับความรักดีๆและ สนใจแต่สิ่งที่คุณ ต้องการ จริงๆนะครับคุณสามารถสร้างชีวิตของคุณได้เอง Butterfly เป็นการเกิดใหม่คุณสามารถ เริ่มต้น ตัวของคุณ เปิดรางวัลแห่งการเปลี่ยนแปลงจากหนอนกลายเป็นผีเสื้อ You have the billion คุณมีมากล้น คุณมีเกิน คุณมีมากเหลือพอที่จะ แบ่งปันให้กับโลกใบนี้ รักของคุณเมื่อที่ผ่านมานั้น Every รักทุกๆเหตุการณ์ที่ได้ผจญ รักทุกการผจญภัยที่ผ่านมา โอเค ก็ ความประสบการณ์ไม่ดี ความรู้สึกอะไรที่ผ่านมาไม่ดีนั้นนะครับ มีเป็นผลที่ดี เขาเรียกอะไร มีผลที่ดี มีผลทำให้วันนี้นั้นคุณเหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีนะครับ มั่นใจว่าคุณสามารถสร้างชีวิตของคุณเองได้ สร้างฝันของคุณเองได้ โอเค โอเค ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับพลังงาน ไพ่สำรับที่1คือคุณก็พร้อมเขาก็พร้อม เจอกันก็ไม่ยากเลย เขาจะเก่งในเรื่องของจิตวิทยา เรื่องของการใช้ชีวิตในโลก การรู้จักผู้คน นิสัยคน จิตใจคน แก้ปัญหาได้ดี ในขณะที่คุณเป็นคนเก่งการงาน เป็นคนมีมากพร้อม หมายถึงในความภูมิใจในตัวเอง มีความสามารถ แต่อาจจะอยู่ในช่วงกำลังเริ่มต้นเริ่มสร้าง นะครับ โอเค มาต่อกันสำหรับ ไพ่สำรับที่2พลังงานของ เนื้อคู่ความรักของ สำรับที่2นั้น ขออนุญาตเช็คพลังงานของ เจ้าของสำรับไพ่ที่2นะครับ ผู้ที่เลือกกองไพ่ที่2พลังงาน ว้าว เป็น เหมือนเพิ่งผ่านเรื่องราวไม่ดีมาเพิ่งจะเจอกับปัญหาใหญ่ ปัญหา เพิ่งจะผ่านเรื่องราวเลวร้ายมา ผ่านมรสุมมา อาจจะคิดว่าตัวเองนั้นโชคร้าย เป็นความคิดไปเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณลองมองดีๆ มองรอบตัวดีๆ คุณจะเห็นว่า ในความโชคร้ายของคุณนั้น คุณยังมีมากกว่าผู้อื่น หมายถึงว่าคุณยังครบ อาจจะอยู่ในครอบครัวที่ครบ มีพ่อมีแม่ มี ความรัก มีมากกว่า มีมากแต่ มองไม่เห็นถูกปิดตา แต่นั้นเจ้าของพลังงานเจ้าของไพ่สำหรับที่สองนี้จะไม่เห็น หรือไม่ก็กำลังอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจ คือตัดสินใจให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหานั่นแหละ เหมือนกับว่าพอเจออุปสรรคเยอะ พอเจอปัญหาที่ไม่เคยเจอนั้น ทำให้จิตตก แต่ว่าแท้จริงแล้วน่ะ ที่คุณเจอมันไม่ได้เยอะ ไม่ได้หนักหนาไปกว่ามนุษย์คนอื่น อาจจะมีต้นทุนที่ดีกว่าด้วยซ้ำในเรื่องของครอบครัว แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดี คือคุณไม่เคยลำบาก ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น อาจจะเป็นเรื่องปัญหาของคุณนั้นเป็นเรื่องของความคิด คิดไปเอง ไม่ได้คิดเอง หมายถึงว่าปัญหาเป็นปัญหาจริงๆ แต่ว่าคุณกังวลหรือคุณให้ความสำคัญให้ค่ากับมันมากเกินไป ขอให้ละทิ้งให้ทิ้งกับความรู้สึก คล้ายๆกับว่าไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ไม่เห็นไม่คนเท่ากับพลังงานไพ่สำหรับที่หนึ่งเป็นคนที่เพียบพร้อม คุณอาจจะเป็นคนที่ลำบากเลยแหละ หมายถึงว่าได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น ต้องรับความช่วยเหลือจากคนอื่น ต้องตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง มีอดีตที่ฝังใจที่ยังทิ้งไม่ได้ แล้วก็มีตอนนี้ก็มีปัญหารุมเร้านะฮะ พลังงานเจ้าของคลิปก็คือเหมือนกับคนละอย่างกับไพ่ที่แล้วเลย สำหรับที่2กับสำหรับที่1นะฮะ เหมือนอยู่คนละโลกเลยนะฮะ มาดูว่าเนื้อคู่ของสำหรับที่2จะเป็นอย่างไร เขาคนนั้นจะมาช่วยเหลือ มาแก้ไขปัญหา อาจจะเป็นที่ปรึกษา อาจจะเป็นคนที่อยู่ข้างๆคุณ ในยามที่คุณกำลังลำบากนี่แหละ เป็นคนเก่งการงาน เขาจะพูดไม่เยอะ แต่ปฏิบัติเยอะ ทำเยอะ ทำให้เห็นนะฮะ เป็นคนที่แสดงออก ไม่พูดเยอะ มั่นคง สีไม้เท้าใหม่แล้ว สีไม้เท้ามาอีกแล้ว ก็พร้อมจะดูแล มีรากฐานมั่นคง พร้อมจะดูแลช่วยเหลือ มั่นคงการงานเก่งการงานเป็นคนพูดไม่เยอะแก้ปัญหาได้เลยมีปัญหาอะไรแก้ให้เลยชึบเดียวหมายถึงพูดมาคำเดียวทำให้เห็นเลยไม่มีอะไรที่ คือเป็นคนนิสัยรวย <laughs> พูดงี้นิสัยรวยคือเป็นคนมั่นคงมั่นคงการงานมั่นคงทางอารมณ์มั่นคงทางความคิด โอ้ยคือ10เหรียญ คือนิสัยรวยอ่ะพูดอย่างงี้งานดีเงินดีมั่นคงเหมือนเป็นคุณป่าเป็นฟ้ารักพ่อ <laughs> เหมือนฟ้ารักพ่อ เจ้าของพลังงานเจ้าของไพ่สำหรับที่สอง ฟ้าเลยฟ้าไปเจอพ่อเลย เมื่อเจอกันจะเป็นอย่างไรนะฮะพลังงานแบบ ฟ้ารักพ่อ แฮงแมนเขาจะเปลี่ยนมุมมอง คือคุณทั้งคู่จะเปลี่ยนมุมมองให้กันและกันหมายถึงว่าในสิ่งที่คุณเป็นในปัญหาที่คุณเจอก็ทำให้เขาได้เรียนรู้กับ โลกใบนี้กับชีวิตกับสิ่งที่คุณเจอเขาได้เรียนรู้ได้ เข้าใจ กับสิ่งที่ มันเกิดขึ้นเขาอาจจะไม่ได้เจอด้วยตัวเองแต่ว่าคุณจะเปิดมุมมองให้กับเขาแล้วเขาก็จะเปิดมุมมองให้กับคุณด้วยเหมือนกันในเรื่องของการงานเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของการอยู่บนโลกอย่างมีอ่ะอย่างแบบ อย่างผู้ดีอย่าง คนที่มั่งคั่งคนที่ มั่นคงคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่จัดการกับชีวิตได้ดีเขาอาจจะมาเปิดมุมมองคุณเรื่องนี้แต่ ในความแตกต่างกันนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าพอมันต่างคนต่างที่มาแล้วเราต่างกันมาก จะทำให้เจ็บปวดหัวใจอ่ะเนาะมันก็จะมีเรื่องขัดใจกันเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะต้องปรับตัวกันเยอะอาจจะต้องคุยกันเยอะอาจจะมีน้ำตามี คือมันต้องผ่านไปได้ทีละ step กว่าคนสองคนจะปรับตัวเข้าหากันได้กว่าจะเข้าใจหรือรู้จักกันอย่าง ลึกซึ้งจริงๆ Queen of Wands อาจจะโซอารมณ์แบบ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันนั้นแต่ด้วยความที่เราเก็บรักษาในเรื่องของ อาจจะต้องมองในเรื่องของรักษาความเป็นครอบครัวรักษาความเป็น เขาเรียกอะไร โอ้โห เปิดไพ่ The Devil มาแล้วแบบ ไปต่อไม่ถูกเลย คุณเจอกันนั้นมันเป็นความรักที่ทั้งสุขและทุกข์ หมายถึงว่า ในความต่างกันอาจจะไม่เข้าใจกัน คือต้องร้องไห้มีน้ำตาอาจจะทะเลาะกันบ้าง ทะเลาะกันเลยแหละ รักๆเลิกๆเลยแหละ ขออนุญาตขยายไพ่ Devil ครับ ไพ่ Devil ก็คือกิเลสตัณหา เราพอเจอกันแล้วคุณจะลุ่มหลงกันและกัน คือมันจะหอมหวาน มันจะ คือตัณหาล้วนๆเลย ใช้คำความหลงล้วนๆ ทั้งวัตถุแล้วก็ทั้งรูปลักษณ์ทั้ง ทุกอย่าง นะฮะ ขออนุญาตขยายไพ่ Devil Death ไพ่ Death ก็คือการเปลี่ยนแปลง ทางด้านนิสัย เปลี่ยนแปลงทางด้านความคิด เปลี่ยนแปลงทางจากข้างในนะฮะ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือกาย จิตวิญญาณ ความคิด คือ ต้องปรับกันถึงระดับจิตวิญญาณเลย กว่าจะอยู่ร่วมกันได้ The Star พลังงานเป็นแบบว่าละครมาก หมายถึงว่า <laughs> เราต่างกัน หนึ่งก็คือต่างกันด้วยฐานะ ต่างกันด้วยความคิด ต่างกันด้วยบริบททางสังคม แต่พอมาเจอกันปุ๊บเนี่ย เราจะ เขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณแก้ไขปัญหาให้คุณ อาจจะเป็นความเมตตา เป็นความช่วยเหลือ ก่อนนะฮะ พอได้รู้จักกัน พอได้เจอกัน พอได้อยู่ด้วยกันจริงๆแล้วนั้น ต่างคนต่างเปิดมุมมองให้กันและกัน และ ลุ่มหลงคลั่งไคล้กัน ในความลุ่มหลงกันคลั่งไคล้กันนี้มันจะทำให้มีความเจ็บปวดหัวใจ อาจจะเป็นความหึงหวง เป็นความไม่เข้าใจกัน เป็นความปรับตัวกัน ความไม่เข้าใจกันนั่นแหละ นะฮะ แต่คุณก็จะไม่เลิกกันหรอก ก็จะอยู่ด้วยกันแบบนั้น จะ อยู่ด้วยกันปรับ พยายามปรับ แต่ว่ามันก็จะยากหมายถึงว่าอาจจะต้องยอมทิ้งนิสัยเก่า แต่ละคนเนาะ ต้องแบ่งกันคนละครึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแผนการของดวงดาว หมายถึงว่า เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้ว คุณเป็นคนกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ จะต้องมาประสบกับคนแบบนี้ เพื่อที่แล้วจะผ่านไปได้ อ๋อ ยาว สำหรับที่สอง เป็นเรื่องมันยาว สร้างละครได้แบบเป็นซีรีส์3ซีซั่น กว่าจะรักแล้วกว่าจะ อยู่ร่วมกันได้ พอเข้าใจกันแล้วก็ ถึงจะได้นำพากัน ถึงจะได้พากันไปในทางที่ถูกพากันไป ถึงจะมีความสุข ถึงจะได้ดื่มด่ำกับความสุขในซีซั่นสุดท้าย แต่ว่า สำรับแรกก็คือ ทุก เจ้าของคลิป ตัวเราก็พร้อม ตัวเขาก็พร้อม อาจจะเด่นกันคนละด้าน เราอาจจะเด่น คุณอาจจะเด่นในเรื่องของการงาน เจ้าตัวเนาะ อาจจะเด่นในเรื่องของการงานการเงินนะฮะ อยู่ใน ภาวะสร้างตัว เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่มีพร้อมมาอยู่แล้ว อาจจะมาจากตระกูลมาจากครอบครัว เป็นคนมีพร้อมอยู่แล้ว อารมณ์ลูกคุณหนูเนาะ พร้อมจะแก้ไขช่วยเหลือแล้วก็ผูกมัดคุณนะฮะ เจอกันก็ใช่แล้วก็ไปกันต่อแล้วก็มีความสุขกันเลย ต่างคนต่าง support กันคนละเรื่องนะฮะ คุณเก่งในเรื่องงานเขาเก่งในเรื่องการจัดการกับผู้คนจัดการกับโลก แก้ไขปัญหาได้ดี เข้ากันได้ดีเลยนะฮะ แต่สำหรับที่สองนี้ต้องปรับกันเยอะ Freedom อิสระ หัวใจของคุณนั้นเป็นความอิสระแบบบริสุทธิ์ Unlimited Reserve Stamina มีทั้งพลังและเรี่ยวแรง ความแข็งแกร่งและเรี่ยวแรง ตาม เดินทางตามสายลมที่เปลี่ยน โอ้ เป็นพายุ Accomplish your dream คือ เป็นความรักที่ เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล <laughs> มีหมดนะฮะ ครบรสคุณจะได้เจอหมด เพราะความอิสระ Higher Self Call Let go the past อ๋อ นั่นแหละ สิ่งที่คุณต้องการก็คือการที่ คุณนั้น เรียนรู้กัน รับประสบการณ์กัน จากการที่ได้พบเจอกัน ความทรงจำต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่คุณได้ทำร่วมกันนั้น มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของ เขาเรียกอะไร ของแผนการที่คุณลงมา ที่คุณมาเกิดเพื่อรับประสบการณ์ ประสบการณ์ทั้งสุขและทุกข์ ทุกข์ที่สุด สุขที่สุด รักที่สุด เกลียดที่สุด จะเป็นแบบนั้น นะฮะ
ดูให้เหมือนโอ้กับผมที่ไป
โอบกอด การเปลี่ยนแปลง โอบกอดกับความเปลี่ยนแปลงของคุณนั้น Let's go the path เดินทางไปข้างหน้า พลังเวทมนต์ของธรรมชาตินั้นอยู่ในตัวคุณ แอมบิเลียนคุณนั้นมั่งมี คุณนั้นมั่งมีและ มีเขาเรียกอะไร มีคำอวยพร มีพร มีอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ blessing คือเป็นบัฟอะเป็นบัฟก็คือเป็นคำอวยพรแหละ เป็นพรเนาะ เป็นพรใช่ ถึงแม้ว่าจะลำบาก ถึงแม้ว่าจะทุกข์แค่ไหน แต่ว่าคุณก็จะได้รับการอวยพร จากเวทมนต์ทางธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวคุณนั่นแหละ คือไม่ตกไม่ต่ำไม่ได้ลำบากขนาด นั้นครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้าของสำหรับ ที่สอง หฤหรรษ์ บันเทิงใช้คำว่าบันเทิงมีครบรสทั้งรักและเกลียดทั้งสุขและทุกข์นะฮะ ชีวิตจะขึ้นสุดลงสุด ขึ้นสุดลงสุด ก็เป็นกำลังใจให้ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นกำลังใจกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำเนาะแล้วก็ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะครับผมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับก็ฟังเป็นความบันเทิงก็ได้นะครับเนาะหรือว่าเป็นเพื่อน คุยกันภาษาไพ่ทาโร่ นะครับใช้ คิดว่าผมเป็นเพื่อนสักเพื่อนคนหนึ่งนะครับผมกับการร่วมเดินทางฟังเพื่อความบันเทิงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หรือใครที่พลังงาน เลือกสำหรับไพ่ที่1สำหรับไพ่ที่2ก็ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอดี30นาทีขอบคุณครับ